ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของซุปเปอร์แมนกันเลยจ้า <laughs> เพราะเขาคือ แมนแมนที่มีผ้าคลุมสีแดงนี่ ซูเปอร์แมนกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เธอเห็นกับสิ่งที่ฉันเป็นน่ะ มันอาจจะไม่ตรงกันอืมนี่เนาะ <laughs> เห็นอย่างหนึ่ง แต่ที่เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ เรามาถึงข้อที่ เจ็ดมั้ง แต่ยังไม่จบใช่ไหมจ๊ะเมื่อวาน เกือบจบเมื่อวาน ซึ่ง ข้อที่เจ็ดคำถามก็คือ คุณพ่อลูกเป็นคนเรียนเก่งมากท่านจบวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ ได้แค่สี่ทุกวิชา บุพกรรมใดท่านถึงเรียนเก่งๆร่ำรวยและเป็นผู้บริหารที่มีชื่อเสียงมากครับ และท่านได้สร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ เราจะทวนนิดหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าทวนไม่เยอะ ทวนตอนไหนดี คือตอนที่น้องสาว ใช่ไหมจ๊ะ ไปเยี่ยมใช่ไหมจ๊ะ อ่าไปเยี่ยม อืม พี่ชายอยู่ที่แคว้นของ พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ทีเราก็ตัดตอนมาว่าเมื่อท่านได้ฟังเรื่องราวที่น้องสาวท่านเล่าให้ฟังจนจบ เพราะว่าน้องสาวช่างเจรจาเล่าเก่งๆนี่เนาะ แต่ว่าท่านก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่ พี่ชายเนาะ ของแคว้นพระราชา ที่ยิ่งใหญ่แคว้นหนึ่ง หรือพูดง่ายๆก็คือท่านยังไม่อินเท่าไหร่ ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะภารกิจและหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบอยู่ในตอนนั้น ยังไม่เปิดโอกาสให้ท่านได้นึกถึงเรื่องอื่นๆสักเท่าไหร่เลยเลย ท่านก็เลยไม่พร้อมที่จะเดินทางมาวัดใหม่พร้อมกับน้องสาวในตอนนั้น นี่ทวนนะจ๊ะ แต่ต่อมาภายหลังเมื่อภารกิจการงานท่านเริ่มเบาบางลงท่านจึงมี พอมีเวลาเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวน้องสาวซึ่งอาศัยอยู่ในแคว้นของ พระราชาองค์ที่ออกบวช พอท่านเดินทางมาถึงบ้านของน้องสาว น้องสาวและหลานชายของท่าน ซึ่งคือตัวลูกแบงค์ในชาติที่ผ่านมานั่นเอง กับคุณแม่เนี่ย ก็ได้ชักชวนให้ท่านไปทำบุญที่วัดใหม่ด้วยกัน บอกลุงไปเถอะ อย่างนี้นะ ดีๆอะไรอย่างนี้นะ หลังจากที่ท่านได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดใหม่ในครั้งนั้นแล้ว น้องสาวและหลานชาย ซึ่งก็คือคุณแม่และน้องแบงค์นี่แหละคุณลูก ต่างก็ได้ทำหน้าที่ เป็นกัลยาณมิตรให้กับท่านมาโดยตลอดจนท่านเริ่มเข้าใจเรื่องการสร้างบารมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุนี้จึงทำให้ระหว่างที่ท่านเดินทางมาที่แคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช ตามทันไหมจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ท่านจึง มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดใหม่อยู่หลายครั้ง เสนาบดีพี่ชาย ตามทันใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่าเมื่อท่านต้องเดินทางกลับไปทำภารกิจที่แคว้นบ้านเกิดของท่าน จึงทำให้ท่านจำต้องห่างจากการสร้างบารมีของหมู่คณะไป พักหนึ่ง จนมีอยู่วันหนึ่ง พระราชาผู้ปกครองแคว้นที่ท่านเป็นเสนาบดี หรือปัจจุบันในชาติ คือกำลังเป็น นกขมิ้นเหลืองอ่อน จนมีวันหนึ่งพระราชานกขมิ้นเอ้ย พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นพระราชาที่ปกครองแคว้นบ้านเกิดของท่าน ได้ตัดสินพระทัยที่จะเดินทางไปกราบพระมหาเถระอดีตพระราชาที่วัดใหม่ ข้ามแคว้นมาเลย วางพระราชภารกิจนะ ซึ่งพระองค์ก็ได้เชิญชวนบรรดาเสนาบดีทั้งหลายให้ร่วมเดินทางไปกับพระองค์ด้วย เกิดพระราชศรัทธาขึ้นมานี่นะ และด้วยความที่คุณพ่อเคยมาทำบุญที่วัดใหม่กับพระมหาเถระ อดีตพระราชามาก่อน ท่านก็เลยตัดสินใจตามเสด็จไปพร้อมกับพระราชา พระองค์นั้นในครั้งนี้ ผู้ยิ่งใหญ่นี่นะ ตามทันไหมจ๊ะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาพระราชา ในแคว้นใหญ่ก็ได้เดินทางมาทำบุญ กับพระมหาเถระอดีตพระราชาอยู่เป็นประจำเลยเนี่ย และด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณพ่อได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมสร้างบารมีกับพระมหาเถระ อดีตพระราชาได้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อท่านได้เข้ามาสร้างบารมีอย่างเต็มตัวแล้ว ท่านก็ได้เป็นกองกำลังที่สำคัญคนหนึ่งของกองทัพธรรม เพราะท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนช่วยสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้เผยแผ่ออกไปในแคว้นต่างๆ ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่ของท่านได้ อย่างดีเยี่ยมมาตลอดจนกระทั่งท่านหมดอายุขัย ในช่วงสุดท้ายท่านสามารถปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกายภายใน และสามารถเดินทางกลับดุสิตบุรีได้ในที่สุดโอ้ โอ้ แม้จุดเริ่มต้นจะยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่อินเพราะภารกิจเยอะ ในฐานะเป็นเสนาบดี ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการคลังเนอะเศรษฐกิจการเงินเนี่ย แต่ว่ามือน้องสาวสุดเลิฟ ไปเยี่ยมเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆบ่อยๆเข้าก็ ค่อยๆอินทีละนิดแต่มาอินสุดๆตอนที่พระราชาของแคว้นนั้น เจอกัลยาณมิตรผู้ยิ่งใหญ่ เออไปชักชวนมาจนได้นะแต่เราจะตัดตอนเรื่องกัลยาณมิตรไม่เอาเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาว่าพระราชาก็มา ไม่มาตามลำพังท่านยังเอาบุญชวนคนทำความดี เออชวนเสนาบดีทั้งหลายมาด้วย นี่มาเยอะ เพราะนั้นอืม คุณพ่อเคยมาอยู่แล้วอย่างนี้โอ้ชอบมากเลยนะ จะได้ถือโอกาสไปเยี่ยมน้องสาวและหลานชายด้วย แล้วก็มาทำบุญด้วย พอมาบ่อยก็ค่อยๆซึมซับเข้าใจ แล้วก็ ไป ทำภารกิจหน้าที่ที่แท้จริงเลยอย่างนี้นะจ๊ะ ข้อแปด คุณแม่สร้างบารมีมาอย่างไรกับหมู่คณะครับ ทำไมท่านจึงรักและผูกพันกับหลวงพ่อและคุณยายมาก โดยเฉพาะคุณยาย ท่านมักจะได้รับเป็นเจ้าของบุญที่เนื่องด้วยคุณยายมาโดยตลอด ซึ่งเป็นบุญที่ท่านปลื้มมากๆเลยครับ เมื่อครั้งที่ท่านได้ทำบุญทองคำ เพื่อคลุมเรือนทองของคุณยาย หลวงพ่อบอก ก็ว่าให้คุณแม่ทำทองมาถึงเที่ยง ถ้าทองเที่ยงถึงก็จะพบอานุภาพของบุญทองเที่ยงถึง เออ นี่นะจ๊ะ มันเป็นเรื่องภพซ้อนภพอย่างไรครับแล้วจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกไหมครับอ๋อ แล้วก็เอานิดหน่อยนิดหน่อยนะ อืม สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีของคุณแม่ในพุทธันดรที่ผ่านมา ถ้าได้เกิดเป็นบุตรสาวของครอบครัวพี่มหาเศรษฐี ที่มีพี่ชายก็คือคุณพ่อของลูกหรือสามีของคุณแม่ในชาติปัจจุบัน เป็นเสนาบดีใหญ่ในแคว้นพระราชา ผู้ยิ่งใหญ่ นี่นะ ต่อมาเมื่อครอบครัวคุณแม่ต้องการขยายธุรกิจคุณแม่ก็ได้เดินทางไปเปิดตลาดและทำธุรกิจขายสินแร่ และโลหะที่แคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวช เมื่อคุณแม่ได้ย้ายมาอยู่ที่แคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช ท่านก็ได้รู้จักกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นเศรษฐีของแคว้นนั้น ในเวลาต่อมาท่านก็ได้แต่งงานกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านนี้ และด้วยความที่สามีท่านในชาตินั้นเป็นข้าราชการ ที่รับใช้ใกล้ชิดของพระราชาองค์ที่ออกบวช ตามทันไหมจ๊ะ สามีของคุณแม่ในพุทธันดรที่แล้ว จึงได้เล่าเรื่องที่พระราชาของตน คือพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้เดินทางไปเรียนธรรมะกับพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่วัดป่า หรือคือคุณยายอาจารย์ของเราใน ชาตินี้นี่จ้ะ เมื่อคุณแม่ได้ฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสอนธรรมะ ของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ท่านก็รู้สึกสนใจและอยากเจอตัวพระมหาเถระผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก ที่คุณแม่เกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นเพราะผังที่ท่านเคย ได้ทำบุญร่วมสร้างบารมีกับพระมหาเถระผู้ใหญ่พระองค์นี้ องค์นี้มาหลายภพหลายชาติแล้ว พูดง่ายๆคือ ทำบุญกับคุณยายอาจารย์ของเรามาหลายชาติแต่พุทธันดรที่ผ่านมาคุณยายท่านเป็นพระมหาเถระ อยู่วัดป่าตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อ คุณแม่ของลูก ได้เดินทางไปที่วัดป่าแห่งนั้น ท่านจึงได้มีโอกาสพบกับพระมหาเถระผู้ใหญ่ เป็นครั้งแรก หรือคุณยายจ๋าของเรา และเมื่อคุณแม่ได้เห็นความผ่องใสของพระมหาเถระผู้ใหญ่ แบบตัวเป็นๆแทนที่จะเป็นเรื่องราวที่สามีเล่าให้ฟัง ท่านจึงรู้สึกศรัทธา ทันทีที่ได้เห็น ที่คุณแม่ได้ฟังธรรมจากพระมหาเถระผู้ใหญ่ ท่านก็ยิ่ง สุดปลื้ม ยิ่งศรัทธา ยิ่งรักและเคารพในตัวพระมหาเถระผู้ใหญ่มากขึ้นไปกว่าตอนแรกๆพอแรกเจอก็ศรัทธาแล้ว ในความผ่องใสของท่าน พอฟังธรรมก็ ยิ่งศรัทธา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณแม่ได้มาปฏิบัติธรรม แล้วก็มาทำบุญที่วัดป่าของพระมหาเถระผู้ใหญ่อยู่เป็นประจำเลย นี่นะจ๊ะ เมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง ก็ได้มีสาธุชนเป็นจำนวนมาก เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ถ้าเทียบอายุก็ตอนนั้นก็ประมาณสักแปดสิบเศษ เทียบอายุปัจจุบันเนี่ยนะ จนพื้นที่ภายในวัดรองรับไม่ไหวไม่ไหว ดังนั้นจึงทำให้พระมหาเถระอดีตพระราชา ซึ่งในบวชแล้วก็ อยู่วัดป่ากับพระมหาเถระผู้ใหญ่ ได้มีดำริที่จะสร้างวัดใหม่ขึ้นภายในเมือง เพราะว่าวัดป่าของพระมหาเถระผู้ใหญ่เริ่มคับแคบ และก็ไม่พอที่จะรับคนที่จะมาปฏิบัติธรรม ซึ่งคุณแม่ของลูกก็ได้ติดตามพระมหาเถระอดีตพระราชา ไปร่วมสร้างวัดใหม่ด้วย
สาธุ
แต่ไม่ทันที่วัดใหม่จะสร้างเสร็จพระมหาเถระผู้ใหญ่ก็ได้ละสังขารไปก่อน ถ้าเทียบอายุปัจจุบันก็ประมาณเก้าสิบกว่าๆ เหมือนชาติเนี่ย พอตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อพระมหาเถระผู้ใหญ่ท่านได้ละสังขารไปแล้ว คุณแม่ของลูกจึงมีโอกาสได้รับบุญพิเศษ โดยการเป็นเจ้าของบุญ ในการสร้างเจดีย์ ที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์
สาธุ
เพื่อใช้สำหรับใส่อธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่
สาธุ
ซึ่งบุญพิเศษในครั้งนี้ถือเป็นอสาธารณะ
สาธุ
หรือเป็นบุญพิเศษเฉพาะตัว ที่เนื่องด้วยคุณยายอาจารย์ ซึ่งคุณแม่ของลูกได้เคยเป็นเจ้าของบุญนี้มาหลายภพหลายชาติแล้ว
สา
หลายชาติจะทำคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
ธุ
ซ้ำๆตามทันไหมจ๊ะ
ทานค่ะ
ด้วยเหตุนี้ท่านจึงรู้สึกปลื้มปิติในบุญพิเศษครั้งนี้เป็นอย่างมาก และด้วยผลแห่งบุญพิเศษที่ท่านเคยทำผ่านมา จึงได้กลายมาเป็นผังสำเร็จติดตัวท่านมาจนถึงชาติปัจจุบัน
สา
ดังนั้นในชาตินี้นี่นะ เมื่อคุณแม่ของลูกได้ทราบข่าวบุญ เรื่องมหาสุวรรณรัตนภูษา หรือผ้าคลุมเรือนทองของคุณยายที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ท่านจึงตัดสินใจรับเป็นเจ้าของบุญนี้ในทันทีที่ทราบข่าว
สาธุ
ส่วนเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป
สา